สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมแอดมิน AK47 และนี่คือรายการ AK Show TOY และที่อยู่ในมือผมนี่ก็คือรถ Cross Country Racing นะครับ หรือเรียกกันง่ายๆว่ารถโดมนะครับ เพราะมันอยู่ในโดมนี่เอง เป็นรถบังคับวิทยุขนาดจิ๋วนะครับ เดี๋ยวจะน่าเล่นยังไง เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยครับผม เนี่ยครับ รถโดมนะครับ Cross Country Racing นี่คือชื่ออย่างเป็นทางการนะครับ แต่ก็ขออนุญาตเรียกว่ารถโดมแล้วกัน นะครับ มี Omni Directional Function บนล่างซ้ายขวานะครับ Forward Speed Forward Reverse Turn Left Turn Right with Light นะครับ ก็คือทำได้ทั้งเดินหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็วิ่งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา พร้อมมีไฟในตัวด้วยนะฮะ นี่ครับ สินค้ามาจากประเทศ China นะครับ มหาอำนาจด้านการก๊อปเอ้ยไม่ใช่ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับผม และนี่คือสภาพหลังแกะสลักออกแล้วนะฮะ ก็จะมีเนี่ยครับคันบังคับวิทยุ อยู่ด้านล่างพร้อมเสาอากาศนะครับ ตัวโดมเปิดฝา เราจะเจอรถยังดึงไม่ได้นะฮะ เราต้องใช้ไขควงทำการไขตรงนี้ออกมาก่อน แต่เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของรีโมท นะ บนล่าง บนล่างซ้ายขวา นะครับ ใส่ถ่าน3ก้อนนะครับ ใส่ถ่านชาร์จลงไป พอดีถ่านธรรมดาหมด นะแล้วก็ทำการตรงนี้นะครับ เป็นสายชาร์จรถนะครับ ทำการเสียบกับตัวรถเพื่อชาร์จให้รถวิ่งได้นะครับ แล้วก็ เสียบเสาอากาศ ชวบ เรียบร้อยเราได้เสาอากาศแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการแกะตัวรถกันนะฮะ หลุดออกมาละ ระวังน็อตหายนะครับน็อตอยู่นี่น็อตยึดตัวรถ เวลาเล่นก็เอาไปไว้ไกลๆแล้วก็คว่ำมันไว้อย่างนี้นะ โอเค ทีนี้เราก็จะได้ตัวรถมาแบบนี้นะฮะ ก่อนเล่นนะครับให้ทำการชาร์จสถานะต้องอยู่ปิดนะครับ เปิดปิด อันนี้เปิด เลื่อนขึ้นคือปิดนะครับเสียบสายชาร์จทิ้งไว้ ถ้ามีไฟแปลว่าไฟเข้านะครับไฟเข้าที่ตัวรถก็ทิ้งไว้สัก ในใบคู่มือจะบอกว่าทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ ต่อการเล่น10 นาทีเหมือนหุ่นคิงเลยคราวที่แล้วก็อย่างเงี้ยแหละนะฮะก็เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเจอกันครับผม ครึ่งชั่วโมงต่อมาไวเหมือนโกหกนะครับ ก็ จริงๆมันยังชาร์จไม่เต็มแหละไฟมันยังขึ้นอยู่แต่คิดว่านานละก็เลยพอดีกว่า ก็เปิดสวิตช์ที่ตัวรถนะครับ เช็คก่อนว่าวิ่งเปล่า โอเค กดเดินหน้านะครับ ต้องตั้งให้เผื่อเข้าใจง่ายๆกดเดินหน้านะครับ มีไฟนะแวบ แต่ต่อมาก็จะเป็นถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาล้อก็จะหมุนนะฮะ กดยาวๆเลยปึ๊บ นะฮะ ระวังเรื่องฝุ่นผงนะครับเข้าไปในซอกล้อ ตรงนี้มันจะมีเฟืองอยู่ นะเฟืองทด3ตัวเนี่ย ถ้ามีเศษฝุ่นเศษผงติดเข้าไปในนี้มันจะทำให้รถวิ่งไม่ได้ครับต้องคอยเคลียร์พวกเศษฝุ่นเศษผงตลอดเวลานะครับ ก็อยากให้ สังเกตกันตรงนี้ส่วนตรงนี้คือเรื่องปรับ balance ซ้ายขวานะฮะ โอเค ให้หนักไปทางไหนหนักทางซ้ายหนักทางขวาแต่ถ้าปรับไว้ตรงกลางคือสมดุลนะฮะ โอเค เหมาะสำหรับการเล่นในห้องพื้นที่ที่ไม่กว้างมากนะครับเหมือนคราวที่ผมเล่นฮอจิ๋ว ตอนนั้นนะฮะกับถ้าใครยังไม่ได้ดูก็กลับไปดู EP เก่าๆได้ นะครับ คือมันเป็นระบบ RC ที่ไม่ได้เน้นระยะนะฮะเน้นการเล่นสนุกในห้องแคบๆมากกว่า เป็นของแก้เหงาแล้วก็สำหรับผู้ที่หัดเล่นรถ RC นะฮะ ปิด โอเคครับการเล่นก็ราวๆนี้เนาะบังคับไม่ยากครับโคตรง่ายเลย สังเกตว่ามีไฟนะฮะ ไฟหน้า LED 2 ดวง ไฟหลัง แต่ต้องกดถอยหลังนะถึงจะขึ้นไฟเบรกนะฮะ ส่วนนี้คือคันเร่งครับ นี่คันเร่งเลย อันนี้ควบคุมทิศทาง ส่วนนี้คือคันเร่ง เร่งความเร็ว อันนี้อาจจะยังไม่เร็ว เพราะว่าเราใช้ปุ่มควบคุมทิศทางอยู่ นี่คือพุ่งเหลาเลยนี่ ปุ่มพุ่งเหลาฮะ ความเร็วจะต่างกันนะฮะ คือถ้าดูในวิดีโอเนี่ย คุณอาจจะไม่ค่อยสับไม่รู้สึกว่ามันเร็วเท่าไหร่ ถ้าคุณได้วิ่งทางยาวๆเนี่ย ซึ่งตอนนี้ห้องผมแม่งโคตรรกเลย ก็คงได้แค่บนโต๊ะเนี่ยนะฮะ โคตรอ้าง ก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการรีวิวสินค้าชิ้นนี้ครับ Cross Country Racing นะครับ หรือรถโดมนะครับ สินค้าจากทางเว็บไซต์ www.spanlex.com นะครับ spanlex.com ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสินค้ามาให้ได้ลองเล่นกันนะครับ ส่วนคราวหน้าจะเล่นอะไรนั้น เดี๋ยวติดตามดูด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยล่ะ เดี๋ยวจะไม่มีอะไรให้ดูกันสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ